เอาให้หมดเลยหมดบ่อเลยปลานิ่นซั่นมันเลี้ยงกุ้งพร้อมเด้
ไงยังไง
เป็ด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 
นะ ไม่วันนี้เมนูอะไรเนี่ย
เมนูลาบ
ลาบอะไร
ของ
อ้าวเยอะ
เชฟตีเชฟตี เชฟตีเขาจะนั่นเอง
เตี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เผาปลาด้วยจับปลามาตัวหนึ่งเนี่ย
ไหนอ่ะ เดี๋ยวดิอาบน้ำก่อนยังไม่อาบน้ำเลย
ได้ตัวหนึ่งอ่ะ
พวกกระดูกไปต้มเนี่ยล่ะตีเนี่ย
เนี่ยอะไรเนื้อเนื้อเหรอ
เป็ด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 
เป็ดเหรอ
ดูใส่ในนี่เลย ดูใส่ในถ้วยเดี๋ยวใส่ทีหลัง
อืม
ยังล่ะคือสิหัวจัก
อ่าอันนี้เมนูลาบเป็ด
เอาขึ้นให้หมดเลยหมอว่าบักเสียหมูผู้ใหญ่บ้านเนาะ
วันหลานเลย
ได้กินกุ้งข่อย เป็นกระสอบเลย
เอาผู้แล้วอย่างมา
กิน
มันก็จะมีสักคนหนึ่งครับที่นั่งนั่งอย่างเดียวนั่งเฝ้า
ข่อยโอ้ไปหาหมูแดงหมูแดง
สั่นใหญ่แล้วเนี่ยเออ
หมูแดงก็สะอาดเนาะ
อาจวดจวดอาจวดดิ เออนะเอ้ยคือเถอะวะ
แบบบุญนั่นมีอีกบ่ แบบวัดก่อนน่ะ
เออไม่สั่นว่ะ เอาเทกันเทกันลินกินก่อนกินก่อนกินเองก่อน
ได้ไปสามเป๊กสี่เป๊กเลย
อ้าวอาชนยก
ก็โอเคเลย
เออก่อนกินลาบเป็ดหน่อย โอ้
หาผู้ใหญ่หมู
เอ อ อ่า
เก็บ
เอาเบาเบาตักลาบเป็ดไปอีกดิ
ฮะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเข้ากล้อง
นี่นะครับ สภาพสภาพพอพอต้มพอต้มเป็ดก็ลาบเป็ดมาคนที่นั่งรอเมื่อกี้ครับเป็นสภาพแบบนี้แล้วครับ <laughs> เลยไม่ได้กินลาบเป็ดกับเขาเลยโอ้ตา
แม่กิน
ย นะ
ขันเก็บ
ต้มเป็ดเสร็จลาบเป็ดเสร็จ หงอยเลยไม่ได้กินกับเขาเลย
ขัน
มามาตักมาแล้วแหละฮะ เดี๋ยวเราก็เอามา
ไปตักไปไปจานให้กินหมดแล้ว
เอ
เออก็ตักไปนี่ไปนู่นอีกเนอะ
อ
นี่แหละกินด้วยกัน
นี่กินนี่อีก
ไอ้
ครับ
ต่อให้กันอ่ะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะ
อ่ะมาทีนี้ตาผมแล้ว เอาหมดแล้ว
ไงยัง
สภาพคนนั่งรอลาบเป็ดกับต้มเป็ดนะครับหมดสภาพก่อนเพื่อนเลย
ขันเงา
บอกแล้วว่าจะดื้อกับมันเลยไม่ได้กินเลยข้าวอ่ะ
ขันเจ้า
โอ้ตาย นี่น้องๆมาหาครับน้องๆมาหานี่วันนั้นอิ่มไปก่อนแล้วชุดแรกอิ่มไปก่อน
ไอ ไม่ม
ยังไงอร่อยไหมคีรับ
ไม่
เออ
กระดูกอร่อย ไอ้ถูกไอ้ถูก ได้ปะ โอ้สองคนเลยไงผมกินด้วยกันหน่อย
อืม
รถบตัดสองตัวหมวยถูกเลยบตัดสองตัว
เออ โห ลาบเป็ดเด้อพี่น้องลาบเป็ด โอ้ย อะไรนะ
หวยเรา
ออกที่ไหนวันนี้
มันนี่มันยังเดียวอ่ะมันบุญจะมัน
ใช่เหรอ
เออ
พอหมดจนได้แล้วพี่น้อง หมดละ สุดยอดครับอร่อย ติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับผมยนคร Channel นะครับ ครับ โอ้